ถ้าเจอคำถามว่าเคยไปสมัครสายการบินอื่นมาไหม แล้วตกรอบเพราะว่าอะไรอ่ะแนวทางการตอบก็คือว่าถ้าน้องเคยนะคะ บอกไปเลยว่าเคยไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าด้วยความที่เราอยากจะเป็นแอร์ดังนั้นเราเปิดโอกาสให้ตัวเราสามารถสมัครแอร์ได้อยู่แล้วนะคะ บอกเขาไปเลยค่ะว่าเคย แต่ว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ว่าเอ๊ะเราต้องรู้ตัวว่าที่เราไม่ได้ หรือว่าที่เราตกรอบเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไร อันนี้ต้องรู้ตัวนะคะ ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่ากรรมการเขาจะมองว่าแล้วที่น้องรู้ตัวเนี่ยน้องได้เอาไป improve หรือเปล่า ดังนั้นแนวทางในการตอบก็คือว่าต้องบอกไปเลยว่าเคยนะ แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เรามั่นใจตัวเองน้อยเกินไปไหม หรือว่าตอนนั้นเนี่ยเราตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า จนทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะ เราก็เลยเจอ room for improvement ตรงนี้ที่เรากลับไปปรับปรุงแก้ไข แล้วเราก็พยายามซ้อมทุกอย่างให้ดี แล้ววันนี้เรากลับมา แล้ววันนี้เป็นวันที่เราพร้อมที่สุด บอกเข้าไปเลย I'm so ready today ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือพยายามหา room for improvement แล้วหลังจากนั้นก็ปรับปรุงแก้ไขสิ่งนั้นไป แล้วปัจจุบันนี้เราพร้อมแล้ว แค่นี้เลยค่ะ